เด็กปวส 64 ทุกคนที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรียนเหมือนน้องคนนี้ มาถามพี่ได้เลย
อย่างชะเอมอะค่ะจบปวสแล้วสามารถสมัครเรียนคณะสาขาไหนได้บ้างคะ
โอ้โหชะเอมเรามีถึง 7 คณะนะคะ นี่เลย
โอ้โหมันเยอะมากเลยค่ะพี่กล้วยแล้วอย่างเงี้ยค่ะช่องทางการสมัครนี้มีช่องทางไหนบ้างคะ
2 ช่องทางด้วยกัน 1. ออนไลน์ www.spu.ac.th นะคะ หรือ 2. Walk in มาที่ศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่ได้เลยจ้ะ
แล้วศูนย์รับสมัครอยู่ตรงไหนคะ
อาคาร 11 ชั้น 2
แล้วการมาสมัครเรียนเนี่ยค่ะแล้วหนูจะต้องแต่งตัวยังไงเนี่ยคะพี่กล้วย
นี่เลยจ้ะ แบบเรียบร้อยแบบหนูก็ได้ หรือจะไปเวทแบบสุภาพสุดๆ ก็ยังได้
แต่ถ้าเรียนศรีปทุมนี่กำหนดเกรดไหมคะว่าต้องได้เท่าไหร่
ไม่จ้ะ ขอแค่คุณมาสมัครเรียนนะคะ และมาสมัครในคณะสาขาที่เรามีแผนการเรียนให้รับรองค่ะ คุณจบภายใน 2 ปีแน่นอน หรือชะเอมต้องการเรียนในคณะอะไรนะบัญชี 1 ปี
บัญชีค่ะ
8 เดือน ชัวร์
เชมเรียนการจัดการมาค่ะ
อ่าฮะ
เราจะเทียบโอนเข้าบัญชีได้เลยไหมคะ
ถ้าเรามีแผนการเรียนหนูจะจบภายใน 1 ปี 8 เดือน
โหมันเร็วมากเลยนะคะพี่กล้วยแล้วเวลาเรียนเนี่ยค่ะเชมต้องปรับการเรียนพื้นฐานใหม่เลยไหมคะ
แน่นอน โอ้โห น้องชะเอมไม่ต้องจ้ะ วิชาที่หนูมาเรียน เราจะตีเป็นหน่วยกิตให้เลยจ้า
แล้วอย่างเงี้ยค่ะค่าเทอมอะค่ะแพงไหมคะ
นี่เลยจ้ะ ถ้าน้องๆสงสัยเรื่องค่าเทอมนะคะ ตามลิงก์นี้มาได้เลยนะคะ ของเราอารุ่มมารวยมาก
ผ่อนจ่ายได้ไหมคะอย่างเงี้ย
ๆโอ้โหคำถามนี้สำคัญสุดๆนะคะชำระขั้นต่ำได้เลยค่ะ 15,000 บาทที่เหลือมาชำระก่อนเปิดเรียน
และการกู้เรียนนะคะเชมได้ยินมาว่าที่นี่มีการกู้เรียนกู้อะไรได้บ้างเหรอคะ
สามารถกู้เรียนกรอและกยศก็ได้ รายละเอียดมาคุยกันที่ศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่นะจ๊ะ
แล้วทุนของปวสอะค่ะศรีปทุมมีอะไรบ้างเหรอคะ
เรื่องนี้เด็กๆไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้ค่ะ
ทุน SPU โควตาทุนสูงสุดเด็กปวส 10,000 บาท
โหเยอะมากดีแล้วดีอีกนะคะเนี่ย
ดีเวอร์เวอร์ต้องพูดคำนี้
เปิดเรียนเมื่อไหร่อะคะพี่กล้วย
มิถุนายนต้นเดือนแน่นอนวันและเวลาเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ดีจริงๆนะคะบอกรายละเอียดครบหมดเลยอะค่ะ
แน่นอนหรือถ้าน้องๆสงสัยอะไรที่พี่ชะเอมไม่ได้ถามพี่กล้วยมา สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.spu.ac.th หรือเพจมหาวิทยาลัยศรีปทุมและโทร 0847512900 พี่จูจี้สำนักงานรับสมัครเลยจ้า